ได้เลย
老闆，我係嚟照顧你嘅。老闆，你嚟緊泰國有冇閃卡用？快同埋好有用。
親愛嘅，你掛住我嗎？
เนี่ยหนูป๋าเขาบอกว่าคิดถึงหนูมากเลย รอบเนี้ยเตรียมของขวัญมาให้ด้วย แบบว่าอยากเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เสี่ยหายไปนานมากเลยนะคะ ติดต่อก็ไม่ได้เนี่ยเน็ตหนูก็หมดแล้ว
親愛嘅，呢個係為你買咗張閃卡嘅老闆。
เสี่ยบอกว่าซิมที่ซื้อมาให้หนูเนี่ยมันหมดเร็ว เดี๋ยวพอกินเสร็จอ่ะเดี๋ยวเสี่ยให้เงินไปซื้อซิมเทพรายปี ให้ความเร็วมาตั้ง 100 กิกนะ มีความเร็วให้เลือกตั้ง 4 ระดับด้วยกัน
我可以話東佢買任何我想要嘅嘢，任何貴嘅大巴巴。
เสี่ยเขาบอกว่าร้าน Melonthai ของผมเนี่ยรับบัตรเครดิตด้วย พี่เอาบัตรอันนี้ไปเลยครับ เดี๋ยวไปสั่งที่ร้านผมได้เลย เนี่ยพี่เอาบัตรเสี่ยเขาไปรูดเลย แจกหน่อย สั่งผมเยอะๆพี่แจกทั้งหมู่บ้านเลย
โหเสี่ยเสียเสียค่ะ เสี่ยใจดีมากเลย ต่อไปหนูจะได้มีเน็ตดีๆใช้แล้ว เดี๋ยวหนูซื้อซิมเทพร้านเมลอนสัก50ซิมแจกทั้งหมู่บ้านไปเลยค่ะ
ได้เลย
啊，好多謝你，先生。
E C 你真係 how S I N E Y。